โอเค
อยู่นี่เหลืออยู่คลิปมันได้ปล่อย
สวัสดีครับเป็นวิถีอีสานครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้านะครับน้องมื้อนี้ก็ พาพี่พ่อปลาเลาะโคกพี่น้องครับช่วงนี้กำลังเฮ็ดกำลังออกพี่น้องครับแมงจีนูนกำลังออกพี่น้องครับมื้อนี้ก็พาทีมงานมาบุกโคกบ้านดอนหวานพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพร้อมแขกรับเชิญพี่น้องครับผมครับอ่ะสวัสดีครับภาษาสวัสดีครับผม
โอ้
โอ้ครั้งที่ปีละคนยังพ่อกันโอ้ลงมากเลยเนาะลงโคกกับลงพ่อพ่อกันเลยเลยเนาะพี่น้องครับผมอ่ะลูกเขียวสวัสดีครับ
โดนมาเดี๋ยวนึง มาอย่างนี้จึงมาพ่อบ่
เดี๋ยว สวัสดีครับปตาวิธีสารครับผม
ครับท่านศักดิ์วิธีสารครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ อันพันอุ๋ยแมวพงอันเฮ้ยโอ้พี่น้องพง
<laughs> ถึกท้องละละอุ้ยแม่พงละละ เอา
พันอุ๋ยแมวเป้าดีที่อีสานครับ
<laughs> เอาแม่พงซะ <laughs> อ๋อพี่น้องครับผมสวัสดีพี่กายซาเวียครับผมครับโอ้กายซาเวียมาก่อนหมูผมจักคนที่เตียภาษาน
ว่า จากตัวกายเตเวียสวัสดีกายเตเวียสวัสดีกายเตเวีย
เออ เนอ
โดนโดนจังหวัดนึง
ครับผมครับพี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับวันนี้แปดโมงกว่าแล้วประธานเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับก็คือว่าเป็นการไล่สดในรอบโอ้เกือบเพิงเติบได้เนาะ
สามสี่ปีแล้วไปกันสักที
ครับผมโดนโดน
เออเห็นกันตึงพี่น้องผมมื้อนี้ก็พากันมาหาปลาเอ่อเข้าป่าหาเห็ดเนาะภาษาเนาะ หา
มาแต่พ่อยังเอาหมด
หาเห็ดหาอุ้ยหลายแรงหลายแนวพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็พอดีนัดทางช่องเจ็ดมาถ่ายทำพร้อมน้ำแน่
ปานได้สิมาล่ะ
เนาะครับเนาะ กัดจักหน่อยครับ
อยากออกเพศด้วยตอนเนี้ย
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาหาหยวกที่ภาษาสนองเว้ยไปไหนก็มักหยวก
คืออยู่คืออยู่
<laughs> ภาษาไปไหนก็หาแต่หยวกเนี่ย
สวัสดีสวัสดีกายสวัสดีครับสวัสดีอัน
ครับผมสวัสดีครับไปใส่น้อมือนี้พากันอ่าเข้าป้าเข้าดงครับผมเพิ่งกลับมาจากบึงกาฬนะครับผมครับกลับมาจากบึงกาฬได้เมื่อวานเนาะมาทานเนาะ
ปลาครับปลา ครับผม
ไปผู้เดียวพี่น้องครับไปฮับนี่แหละพี่ครับน้องไส้หลาพี่น้องครับผมครับเอออุ้ยแมวเป้าบอกให้โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๋ยแมวโพงเป้าครับ
<laughs> เอาอุ้ยเอาอุ้ยแมวเป้าซะ
ครับ
เอาอุ้ยเอาอุ้ยแม่เอาเอา
เอาเอาเอาแนะแนะนำไม่แม่นบ่ครับ
เอาเอาแม่โพงอะเอาซื้อเก้าซะ
เอาแม่พง
ครับสวัสดีครับ
เอออุ้ย
ผมอุ๋ยแมวโพงเมืองการครับผม เต้นเอ่อเต้นเอ่อ
ว่ากันสิ
<laughs> เอาละ
เอาเนี่ย
เอาบ่ละ
อุ้ยแมวพวงวิถีอีสาน
อุ๋ยแมวโพงวิถีอีสานครับน้องสลาเต้นครับผม
เอ อ โอ้ยบอกกักบอกแน่น้องไส้ลายติดนั่น
เราบ่แพงดอกเพื่อนน้อง
มื้อนี้ไปหากินอย่างเนาะมื้อนี้พากันเข้าป่ากันบ่ดีเนาะ ฮะ สัญญาณเป็นไงครับพี่น้องครับผมครับอ่าแจ้งสัญญาณมาเนี่ยชัดเจนมาเนาะพี่น้องครับผมมีทั้งอ่าเก้าสิบสามท่านนะครับเนาะที่รับชมกันแบบสดๆนะครับผมครับเอ้ยสวัสดีครับผมครับอยู่อยุธยาเพิ่นว่าทั้งบุญพอผมประมาณนะบอกพอผมไปเอื้อนแล้วนะครับช่วงนี้ร่างกายวันนี้แข็งแรงบ่ได้พอผมก็ได้เนาะ
ก็
บ่แข็งแรกกับบ่มี
ร่างกายบ่แข็งแรงปานใด
ร่างกายแบบ แบบมันมันคือว่าเราคนเฒ่าไปเรื่อยเนาะ
แม่นครับ
พอผมปีนี้ก็หกสิบหกเลยได้เนาะหกสิบห้าหกสิบหกเนาะ
สิบกว่า
หกสิบกว่าแล้ว เป็นตะมวน เนาะครับผมครับจัดเลยจัดเลยครับผมครับบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดพี่น้องเพิ่นคิดว่าถึงพระถากะเฮียไปถึงเออ
มันยากเลย
มันเป็นจังไดคือยากก็ดอกกระเดียนพี่ว่า
จังซี่แหละบอกว่าอย่าให้เฮ็ดหลายหน้านั่น
<laughs> เอตาได้ร้อยไลไม่ได้ข่าวว่าได้หกแสนเจ็ดแสนเนาะปัดใส่เด้อ
หกแสนนั่นนั่นค่าปุ๋ยก็เบิดตัว
บัวมันแพงเนาะแต่ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันเนาะก็มือเนาะไปจังได
ขายของ
ลูกเจียวว่า
น้ำมันน้ำมันเติมรถห้าสิบบาทขี่บ่ฮอดโคกเห็ด
ไม่แต่ไหนคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย
ได้คือไปเติมไป
เออพูดแล้วเนาะนะคะน้ำหมองน้ำมันแพงพี่น้องครับผมอ่ะ
ให้เขาในตอนนี้ก่อนได้
ขายเขาได้เงินแปดได้เงินเจ็ดแสน
สบายดีทีมงานวิถีอีสานครับผมครับ สายแล้วบ่แม่นเบิดหรือบ่เฮ็ด
ใจค่าปุ๋ยไปแล้วแปดแสน
อ่ายังครับผมครับอันนี้พระสารเพิ่นกับว่าอีกไว้แล้ว ไปจองมองไว้แล้วบ่
เออได้กำไรเงินรอด
จอมองไว้แล้วพี่น้องเตรียมเบิ่งว่าเห็นหยัง
<laughs> เออติดตามกันครับจองมองไว้แล้วว่า ทีมงานชุดใหญ่เลยเนาะครับมื้อนี้ครับแม่งครับผมครับแต่ว่ากับบุคคลบ่ได้ขาดลุงฝนแน่พอสมบูรณ์แน่พี่น้องครับพอพุ่มเนาะบ่ได้มาเนาะ
บ่มากก็ดีหรอกว่าพ้นยาก
แม่นครับช่วงนี้กำลังเอ็ดหน้าดิ
เอานุ่มเย็นนะ
<laughs>
ช่วงนี้กำลังเงินกำลังเงินลงหน้าลงหน้าปีครับ
ครับผมครับครับสวัสดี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 พ่อถาวิถีอีสานพ่อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีรวมทีมงานครับผมอยู่เกาหลีสวรรณเขตสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาก
เอฟ ซี พันสามโอ้ลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์มาธรรมดาเด้เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
อ่าพันสารกลับมาแล้วตีครับผมแมนครับพันสารกลับมาแล้วล่ะพี่น้องครับผมกลับมาหาอยู่หากินน้ำกันน้ำทานเนาะ
ก็ไปไปมามาเก่าละ
ครับผมถือว่ามื้อนี้เป็นแขกรับเชิญได้เนี่ยอืมต้องถือว่าเป็นรับเชิญเพราะเพิ่นอยู่ไกลนะเออมาหากันเถอะพี่น้องครับนี่แหละพี่น้องเอ้ยหากันขึ้นจังข้าวเหนียวมันแก่นพี่น้องครับผม
คันถึงน้ำเลย
ครับถึงทำกับพี่มัง <laughs>
มันเจอหน้าประกำไป
เออ ทีมนี้ที่ไปหาอย่างเนาะมื้อนี้พากันที่พากันขึ้นโคกขึ้นปลาพี่น้องครับพันสารมาจะพาไปหาคุดเล่น
บนมาหาเลี้ยงเถอะ
<laughs> พากันไปหาคุดเล่นมา
บ่เอาบ่เอา
ครับผมหลายคนป่านนี้ก็จะได้
มาหาดีกว่า
ไปใต้เอาครับผมแมนครับ
โอ้ไปไต่มันบ่เห็นได้เห็ดอ่ะ
ช่วงนี้บ่โอ้ผม
แม่ต้องมันเด้
ไปถึงเอาบ่ไปใต้บ่เห็น
แม่แต่ไปไต่มันเขายังมันอยู่สูงเขาก็มองบ่เห็นมัน
กันเอาต้องขึ้น
ป้าเห็นภาษาคิดถึงคือเก่าเด้อครับผมขอบคุณมากๆครับผมครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผม เอฟ ซี พ่อถาครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวนี้กาอ่าถ่าจังหน่อยเพราะว่าอ่าเมื่อนี้กาถ่ารถอ่าทางกองไทยทางช่องเจ็ดพี่น้องครับเขาก็จะร่วมงานกับทางช่องเจ็ดเนาะ
ครับผม
เป็นการอันนั้นแหละพี่น้องครับครับถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับผมครับกาในอีกรอบหนึ่งหลักคำรบหนึ่งพี่น้องครับกาจังติดตามเอาแต่ว่าเขาไปถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อนี้ขออนุญาตไล่สดพี่น้องครับบอกกล่าวแล้วแจ้งเพราะว่าไม่ได้ลงคลิป
เว้านี่หันเว้านี่หันใจเว้าเถอะ
อ๋อจ้ะ <laughs>
การว่าน้อยเพิ่น
สวัสดีครับสวัสดีพี่สุริยันด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เอกเอกด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องครับผมสำหรับการติดตามนะครับเนาะ คิดถึงพ่อถามากๆพ่อถาเฮียไปเกือบเดือน
ขอบคุณครับ
กระโดดกระเดียพี่น้องครับยากทำให้น้ำหน้าแต่ว่าเพิ่นบอกง่ายว่าตัวนี้กับเจ้าแม่ก็ยากอีกเด้
ได้ดีจังน้อยก็ดำ
สีดำได้ปะเนี่ยนะเอ็ดหน้าดำได้ปะเนี่ย
ยากซ้ำใด
ดำหน้าได้บ้านนี่
ยากซ้ำใด
ยากบักหลายละเพิ่นว่า
ยากซ้ำฝนตกลิ้นฝนตกกี่วะ
โอ้ยบ่บาเดี๋ยวฝนตกลิ้นเขาผม
สวัสดีครับผมครับ เอฟ ซี จากลาวติดตามอุดมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับผมครับสวัสดีพี่เล็กอุดรนะครับเนาะ ที่ได้เป็นละที่ได้เป็นลาลาบ่เนาะครับเมื่อนี้เพิ่นว่าโอ้ยคือเก่าล่ะพี่น้องเลย จะเป็นดาราหรือด่ายัง
ดารารับหมอกกันแล้ว
ดาราหมอ เอาพี่น้องครับผมครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพากันหาพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามอีกเท่านึงทางคลิปวิดีโอเฮาในเมืองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปแบบพี่น้องครับบางทีอาจารย์อาจจะไม่ชัดเจนนะครับเนาะพ่อเขียวไปใส่เนาะพ่อเขียวก็อยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องครับพ่อเขียวก็ได้ อืม
โอ้พี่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 
แต่ว่ามื้อนี้ก็พอสมบูรณ์กับลุงฝนบ่ได้มาพี่น้องครับยากน้ำหน้าพี่น้องครับช่วงนี้กำลังเอ็ดหน้าล่ะเพราะว่าหลายมองหลายบอนช่วงนี้ฝนตกเนาะอ่าเริ่มเริ่มฤดูกาลเอ็ดหน้าแต่ว่าทางบ้านพรรษาคือแห่งกินกินทางบ้านเจ้า
เออนี่ฝนตกเด้
ตกอยู่บ้าน
ตกจังไหนก็แดดแท้
วายหาบอกเนาะอยู่แทงว่าเฮามายังคึมอยู่บ้านเฮา
พอพระโยมันเริ่มถอมันนี่ล่ะฟังเสียงเบา
ครับผมครับครับพี่น้องครับผม
สะพัดเห็ดหน้ามาบ่บ่ทันเศร้าสูบน้ำจากมืออยู่
อ่อน ฝนเนี่ยมันเป็นยังคือยังไปน้ำ ข่าว
เอา
ท่านว่าข่าวว่าฝนตกเลยพากันไหลไปเลยเด้ไหลไปเลยเด้
แมน ไว้
ว่าไหลไป
แน่นอนเลย
ญาติบ่ทันหมู่พะนะ <laughs> ว่าอะไรไปตก
ครับผมสวัสดีเดือนดวงด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผมพันหักพันหัดบ่ได้มาครับพี่น้องครับเพิ่นตื่นสายพันหัด
โอ้ยเราหัดไม่อยู่
ปัญหาบ่ได้มามื้อนี้
ฮะ
เราหัดไม่
เราหัดไหมบ่ได้มาแต่ว่าบอกไว้แล้วว่าจะมาวันนี้เพิ่นมาเพิ่นยากน้ำงัว ก็เลยติดภารกิจพี่น้องครับผม
โอ้เป็นแสนเราด้วย
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อ่าจากแขวงคำม่วนด้วยนะครับผมครับคำม่วนเนี่ยพันธะเคยไปเที่ยวแล้วมั้ยบ่ อยู่อยู่อยู่ตรงหากกับกับจังหวัดอย่างของประเทศไทยเฮา
เออน้องพนม
นครพนมเนาะ
สบายดี
แขนคำม่วน
สบายดีครับโดยแล้ว
เฮ้ย
โดย
พันสารแมนบ่นี่ครับผมแมนครับนี่แหละครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับผมพันสารพี่น้องครับผม หนองคายอ่าฝนกำลังตกครับผมครับแมนครับผมสวัสดีครับผมช่างไผ่สวัสดีครับโอ้ช่างไผ่ครับผมสวัสดีครับบ่ค่อยได้อันนั้นปันใดเนาะครับช่างไผ่เนาะเฮียไปเหิงเนาะ เอ้ยพี่น้องครับผมครับนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศพี่น้องครับเดี๋ยวถ้ารถอ่าทีมงานพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นกำลังเดินทางออกมาให้กัน
ฮ้อนฮ้อนครับ
มื้อนี้ก็จะพากันเลาะโคกเลาะป่าพี่น้องครับผม
เพิ่นสิมาถือบ่ล่ะ
มาถือครับผมทรงอภิกัดไปแล้วเฮ็ดออกยังเนาะทางนั้นพันสารมาขายได้เงินหลายหมื่นแล้วแต่หาเฮ็ดขายอยู่นี่
ต้องหาเฮ็ด
เลี้ยงวัวไร้ขาแล้วเลี้ยงวัวไร้ขาแล้ว
จะหาเฮ็ดเนี่ย ครับผมอืมคักแน่หลายสวัสดีครับผม เอฟ ซี จากเกาหลีใต้สวัสดีครับผมครับสวัสดี
บ่ไปอันบ่ไปตัวง่วงไปอย่างเด้ออีสาน
พ่อถามมาแล้วสวัสดีสวัสดีทางสปปลาวด้วยครับผมพันศักดิ์ครับบ่พิษ
ภาษาครับผม
ครับผมพันศักดิ์พันศักดิ์กับมาคือเก่าแล้วครับผมครับพันศักดิ์ก็ได้
ครับสองโปเข้าครับพี่น้อง
นั่นแหละเอ้ยสองโปคือเก่า เอาพี่น้องครับผมสัญญาณชัดเจนดีบ่พี่น้องครับผมครับติดตามเต้นพิธีสารเลยเด้อมาดูขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้การนี่แหละพี่น้องครับผมกากินข้าวกินน้ำแล้วก็จะพากันเลาะนะครับเนาะกขออนุญาตทักทายกันพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้อาจจะมาซ่าแน่หลายคนกลับไปการงานแล้วเด้เนาะ
มาซาดีกว่ามานี่
อืมครับผมเข้าการเข้างานแล้ว เอฟ ซี บุรีรัมย์สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพานทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมครับปีนี้เฮียเวยมาหาบ่เนาะ
ครับครับโอเคครับ
เฮียเวยก็ยากพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้พี่น้องครับผมครับเฮียเวยก็ได้
ยากอยู่ยังค่อยเลยตัวดึงจอง
อืมแม่นครับ
ของงาวาตึงของงาบกนี่คนว่า
เฮ้ยนะ <laughs> เอาดีนะไม่ว่าของแท้ภาษาเดี๋ยวว่า
สุดยอดสุดยอด
เออ
อ๋อธรรมชาติ
ครับผมบอกให้ชัดเจนครับครับผมแม่นครับเพราะว่าตอน
อยู่กลางโคก
ตอนนี้เขาอยู่ป่าเนาะ สัญญาณไม่ค่อยดีไปไหนพี่น้องครับเอ้าจังใดการทักทายกันพี่น้องครับผมครับหายคิดหายถึงกันพี่น้องครับการถือว่าเป็นการมาไล่สดกันเนาะครับเนาะการจังฝากกันอีกทีนึงพี่น้องครับสำหรับทางคลิปวิดีโอเฮาเนาะอ่าภาษาเนาะ
ฝากกันเด้อฝากกันเด้อ
ก็ผมฝากพี่น้องครับติดตามทางคลิปวิดีโออีกทีนึงพี่น้องครับอันนี้ไล่สดสัญญาณบ่ดีเพิ่นว่ามันอยู่กลางโคก
เดี๋ยวนะ
เป็นกะสัญญาณบ่ดี
ไม่เบิ่งแหงเฮ็ดได้เนี่ย
ใส่
นี่เด้อ
เป็นไงคือบางสัน
ยังเฮ็ดด้วย
แห่งเฮ็ด <laughs> พานสารมาแล้วครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทุกวันนี้เอ่อ พูดอีสานได้เพราะติดตามผ่านๆนี่แหละครับ ผมติดตามสามสี่ปีแล้วโอ้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ คนอ่าเดินเดินดงนะครับเนาะ
ว่าหูจัก
เดินโดนคนหลง เออเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักภาษาอีสานย้อนแท้เฮาล่ะเพิ่นพากันเพิ่นเบิ่งดูอ่ะนะขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
ดูเจ้าบักมี่ว่ามันถาม
บักมี่ต้องมาบักมี่กันน่ะ
บักมี่
อืมโอ้ยของจักเบิ่นล่ะบ่มีบักหยังก็ได้
คุณบอกคุณบอกว่าต้องใส่หมวกให้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่มนุษย์ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ
ไม่ใส่หมวก
อ่าพันศักดิ์มีคู่แข่งแล้วกินของดิบแล้วว้ายอันนี้เป็นลูกเป็นลูกศิษย์เป็นเป็นศิษย์น้อง
นั่น เอออันอันนี้เส้นน้องผม
ครับผมฝากฝากเนื้อฝากตัวนะพ่อนะฝากเนื้อฝากตัวให้กับลูกหลานเนาะ
ผู้ใดกินดิบ
เออพานอย่างก่อนนี้น้ำก่อนนะเป็นไผมาได้ใส่
พันปุ๋ยแมวโพงเป้าครับ
กินยังดิบกินยังดิบกินยังดิบ
ที่อุ้ยแม่พวกโป้ตั้งแต่กบยิบยังกินไหม
พันหวย พันหวยพองเป้า
เสียกิน
ข้างไม่รู้เปล่า
มื้อนี้เสียกินบักเขียบดิบ
ว้ายแม่งมามันแมนบ่ล่ะมันเบื่อบ่ล่ะ
ของดิบเนาะ
ขอฝากกันขอฝากน้องไม้เลยอย่าเพี้ยแฟนคลับก็ได้
พานสักน้ำลายแตกจังเลยว่าบักเขียบดิบนี่
อืม ครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับม่วนครับมีโอกาสจะไปเล่นน้ำครับผมครับคิดฮอดภาษาครับผมครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเพราะผมไปใส่เพราะผมไม่ได้มาครับผมเมื่อนี้ แต่ว่า
เมาเหล้ามันฟื้น
เดี๋ยวเมื่อไหร่ว่างๆบ่บ่ผมบ่กินเหล้าเป็น
เนี่ย
ตะว้ายตั้งแต่ปีใหม่เลิกมาเลยเด้
ต้องกินเหล้า โอ้
โดนแล้ว
ร่างกายกะแต่ว่าก็คือว่าเราคนเฒ่าไปเรื่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่งั้นจากมืออยู่พี่น้องครับมันขึ้นกับมีไปฝากผู้ละครึ่งหน่วยครับเออผู้ละ
นี่
ผู้ละครึ่ง
โอ้ยเอาของดีก็เลยใครบอกมีนะท่าขี่ก็
มึงบ่ได้เก่งไงบ้านบ้านดูผู้มีตัวมีเด้อ
โอ้ยตายกู
<laughs> เนาะว่าทา
นี่เสียบตัวตรงเพียงนี่
มาแต่บึงกาฬมาแต่บึงกาฬ
มาตะบือการ
โอ้ยบักมีวันนี้แม่
ว้ายนั่นแหละของแซ่บแม่แม่นละพูดทั้งทั้งนี้ผู้อึดเนาะ
โอ้ยกินตั้งเชียก็ได้
<laughs> ว้ายแม่นแล้วเจ้าของ
บ้านอาจารย์เอาให้นั่นบางอย่างนึงก็กินไม่ได้
นั่นแล้วเจ้าของมีเนาะ
มันกินไว้เดี๋ยวพ่อปาดอ่ะพ่อพา
ปาดอยู่บ่มา
ป่าที่บ่มักเนี่ยครับ
สวัสดีครับทุกพ่อพามีโอกาสที่ไปเยี่ยมครับผมผมอยู่สารคามวาปีปทุมครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ มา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 
วันพันซักตัวนี้ไหมให้วันเนี่ย
สวัสดีลุงดำชาแนลด้วยครับผมสวัสดีลุงดำไปหาอย่างว่าข้าวป้าครับพี่เมื่อนี้แท็กซี่ได้อย่างข้าวป้าข้าวโคกครับผมครับ
ผม
จะไปบุกที่ไหนเนาะบุกบ้านนี่แหละพี่น้องครับบุกโคกบ้านดอนหวานครับผมเมื่อนี้ <laughs> เพราะว่าพานสารมาเฮ็ดออกหลายหลายสันมาแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ได้ประมาณมือจะกิโลกว่าหาเฮ็ดอ่ะ
กับเมื่อละ สองสามโลบ่ล่ะ
อืมบ่ขาดดอกช่วงนี้เฮ็ดแกงกำลังเกิดครับกำลังมีช่วงนี้
ช่วงนี้ของเนี่ยตัวเห็ด
ช่วงนี้
แม่นถามมาท่านเขา
เฮ็ดเรา <laughs> บอกไงต้องอีกต้อง
ถามมาท่านเขาเป็นหมด
ต้องอีกต้องจองไว้ดิ
โอ้ยจองมาไหนดิ
แต่ว่าเฮ็ดละโงกมีบ่ครับช่วงนี้
แต่ลุงว่าเพิ่นไม่ออก
ไว้มันวายเบิ่ละบ่เฮ็ดละโงกช่วงนี้
แต่ลุงว่าเพิ่นออกเพราะว่า
ว่าว่ามองกันว่ามองเจ้าของเคยเก็บได้
สุราษฎร์ธานีจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับพระถา
ออกอยู่เห็ด
นี่ออกอยู่
ขวดน้อยมานำบลามาอยู่ครับผมพี่ทอดพระถาครับผม พระถาเขาโคกเขาดงเขาป้าบ่ย่านบ่เนาะบ่ย่านงูบ่เนาะเพิ่นว่า
มื้อนี้เสีย
เดี๋ยวจะปาดคออยู่
มื้อนี้เสียมื้อนี้เสียงูไหลอยู่มื้อนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ครับผมภาษามาอยู่น้ำตีแมนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะปาดคอ
ไปไปมามาครับ
ไหลไหลเลย
ครับ สวัสดีครับทีมงานวิถีอีสานสวัสดีครับผมครับจะพากันลงบ้านด้วยครับผมครับสุดยอดพันเต้นและทีมงานทุกคนขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
อืมครับผมครับสวัสดีทั้งร้อยแปดสิบท่านด้วยเนาะที่รับชมกันพี่น้องครับผมครับ
แบ่งจะเครื่องเนี้ย
ถือว่า <laughs> ขอบคุณมากๆพี่น้องครับผมครับแต่ว่าการจะติดตามพี่น้องคลิปวิดีโอกันนะครับเนาะคือว่าลายมองละคือว่าลายพูดแล้วคนมาไกลๆงานแหละช่วงนี้บ่ได้เบิ่งเพราะว่า ลงคลิปบ่ตรงเวลาพี่น้องครับช่วงนี้ยากนะแม่น้ำหน้ากับเพิ่งมาแต่ว่าต่อไปก็จะเต็มที่แล้วประธานเนาะให้พี่น้องได้เบิ่ง
ติดตามในช่องนี้วิดีโอครับผม
ครับผมติดตามทางช่องวิถีอีสานเฮาเนาะ
ครับผม
ติดตามกันพี่น้องครับอย่าลืมห้อง บอกหมูเด้อเพิ่นว่า <laughs> ขี่อยู่
เสียมสินะ
สวัสดีจ้าทีมงานชอบดูมากๆเลยชอบวิ่งไล่หนูสนุกมันขอบคุณมากๆครับผมมันๆเด้อครับผม
เสียมอยู่ไหนก็ว่าเป็นเสียมเลยนะ มึงเนี่ยเสียมเนี่ย
เดี๋ยวมากิน
อันนี้ก็หากินด้วยกัน
ครับผม
มาหากินเนี่ยจะว่าบินหากินข้าวก่อน
ย้อน ผมให้ประธานแน่เล่าลัง
จนเหลี่ยม
ญาติเล่าเถาพูดครับผมแมนแมนประธานย่อมผมยังน้อยแนวทันมาจะมันเถาอะไรมัน
โอ้
ย่อมมันดกมันดำได้ไหมเฮ้
ย งานสีนี้
โอ้มักซีนี่โอเคโอเคท่านนะ
ยอมเขาได้ป่ะ
ติดตามซุมือครับจากไต้หวันขอบคุณมากๆครับผมครับทางไต้หวันเนาะไปหาอย่างเนาะมื้อนี้พากันเขาโคกพี่น้องครับผม เขาโคกเขาป้าไปหาเห็ดหาหอนหาไปหาหอนได้บ่พันสัน หาเห็ดหาหอนพันว่า
หาเห็ดหาหาว
ไอ้นาว
หาหาวหาวหาวก็มีเห็ดก็มี
ครับผม
ตัวหอนก็
เอาไม่เป็น
สวัสดีพันเต้และทีมงานทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอ้า
หายาก
เฮ็ดนะ
พี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการทักทายพี่น้องครับให้เห็นบรรยากาศกันสดๆกันนะครับเนาะ
ครับผม
ติดตามถึงคลิปวิดีโอกันเนาะ
ติดตามเรื่อยๆติดตามเรื่อยๆ
เอาเอาเอาพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
กูละเมา